สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาย่างอึ่งกันนะครับ ย่างอึ่งไปทำเมนู ต้มอึ่งใบมะขามนะครับ อึ่งจะไม่ใช้อึ่งสดนะครับ จะย่างพอหอมๆนะครับ มันจะอร่อยกว่านะครับ อันนี้คืออึ่งตัวผู้นะครับ ไม่มีไข่อึ่งยางนะครับ ไม่ใช่อึ่งเขา เพราะที่บ้านอยู่ป่าครับ ไม่มีอึ่งเขาครับ มีแต่อึ่งยางนะครับ โอเคครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ตอนนี้นะครับ อึ่งของเราก็ย่างได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องให้สุกนะครับ พอครับ เดี๋ยวเอาไปสับกันเลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ
ห้ายายามาแล้ว
สับแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะขอเซ็ตบอกเลยว่า
ตัวไม่สับก็มีนะครับ จะปล่อยด้วยครับ นี่ อึ่งแดงนะครับ อึ่งแดงก็มีหลายตัวอยู่ครับ
โอ้ย กินอร่อยบ่กูอยากกิน
โอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ
โอ้โห มาแล้วกูแก้ให้กินให้กินขวให้ไอ้เอ๋
อันนี้ก็จะเป็น เครื่องต้มของเรานะครับ นี่เลยใส่ลงไปเลยครับ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ค่อยใส่อึ่งของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ รอน้ำอุ่นก่อนนะครับ น้ำของเราก็ ร้อนแล้วนะครับ ก่อนจะใส่อึ่งนะครับ ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ โอเค เอาอึ่งมาใส่ลงได้เลยครับ นี่นะครับ อึ่งของเรา ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย คนหน่อยนะครับ ทีนี้ก็รอแค่อึ่งสุกอย่างเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ สุกเร็วครับ สุกง่ายครับ หอมมากเลยนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ ลงไปด้วยกันเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูใหม่ครับ ตอนนี้ ต้มอึ่งของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยนะครับผม นี่ครับ ผงชูรสกับรสดีนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะขามอ่อนนะครับผม ใส่ลงไปเลย หอมมากเลยนะครับ คนครับ คนแล้วก็ ชิมครับ อร่อยแล้วครับ อร่อยกลมกล่อมแล้วครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ ต้นหอมผักชีกันเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ คน คนเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อครับ ยกลง เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงส้มอึ่งของเรานะครับ ใส่ใบมะขามอ่อน หอมมากเลยครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วยดันหน่อยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า แมงเม่าครับ แมงเม่าออก ลงไปเดี๋ยวก็อึ่งก็กินแมงเม่าครับ ไม่ต้องกลัวครับผม อึ่งมันชอบแมงเม่า โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ